ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากเรานะครับ ไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยครับ
คุณไม่อยากแต่ง
สวัสดีครับ สวัสดีวันที่2ในลาวนะครับผมก็พักผ่อน ตื่นกันเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัววันนี้เราจะออกเที่ยวกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ของผมถ้ามาเที่ยวต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะวันแรกที่เราไปเที่ยวก็ อาจจะเป็นแบบไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเนาะไปเที่ยวตามวัดต่างๆที่ดังๆก่อน ก็เดี๋ยววันนี้ เดินทางกันด้วยมอเตอร์ไซค์เช่นเคยครับ ส่วนใหญ่ผมไปประเทศไหนก็จะ เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่นะครับ เพราะว่าจะได้ไปตามจุดต่างๆได้ง่าย นะครับ ก็เดี๋ยวรอรถเช่ามาแล้วเดี๋ยวไปตามวัดกันครับ พร้อมยัง
พร้อมตอนนี้ร้อนมาก
มึงถามเขามอไซค์เขาพร้อม
รอ
ตอนนี้ร้อนมากไม่รู้แดดเท่าไหร่ก็ไม่รู้
หรือยัง
ตอนนี้เราพร้อมแต่มอเตอร์ไซค์ยังไม่พร้อม มาแล้วครับทุกคน สำหรับรถเช่าที่นี่นะครับ ก็ตกวันละ200 บาทนะครับ ก็ถูกกว่าทุกที่ที่ไปนะ ที่นี่ถือว่าถูกวันละ 200ก็จะเป็น
โอ้ยพี่หนุ่ย
เวฟ100นะครับ เหมือนที่บ้านเราเลย
ลงได้ว่ะแต่ขับไม่ปลอดภัย
ไปพร้อมยัง
สบายเวฟร้อย
ไอตัวนั้นอะไหวไหมน่ะ
ตัวนั้นไหวเปล่า
อย่าลืมนะคนละเลนกับบ้านเรานะ
อยากมีรับตารอถ่าย
ครับทุกคนก็มาแวะหาอะไรกินรองท้องกันก่อนนะครับมื้อเช้า จะได้เดินทางกันยาวๆ แล้วเดี๋ยวค่อยไปคาเฟ่หากาแฟกินนะครับ
ถ่ายบรรยากาศหน่อยดิ
วันนี้ก็เหมือนที่บอกทริปของเราจะเป็นไหว้พระก่อนวันนี้ จะเป็นแนวเข้าวัดเข้าวานะครับ เที่ยวตามสถานที่สำคัญสำคัญก่อน ก็เช้านี้กินเป็นพวกก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บยวนแล้วก็ก๋วยจั๊บเหมือนคล้ายๆบ้านเราเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ ส่วนก็ราคาก็อยู่ประมาณ 20,000 กีบนะครับ
ช่องมึงมันจะดีนะแต่หน้าตามึงดูไม่เป็นมิตรอะอยู่
ประมาณ 40 บาท นี่นะเป็นก๋วยจั๊บเหมือนก๋วยจั๊บยวนบ้านเรา แต่ว่าเขาจะใส่เป็น
แบบเส้นน่ากินอ่ะ
หมูกรอบ ใส่เป็นพวกหมูกรอบนะ
เนี่ยมันน่าจะแบบเหนียวหนึบปะ
หมูกรอบแล้วเป็นเหมือนเส้นสดอ่ะ น่ากินมากเลย อันนี้เขาทำเป็นถ้วยใหญ่มานะจัมโบ้ 35,000 กีบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บเหมือนบ้านเรานะครับ แต่ว่าน้ำเขาจะไม่ใช่เหมือนน้ำตุ๋นน้ำดำเหมือนเครื่องยาบ้านเรา อันนี้จะเป็นน้ำใสนะ แล้วก็มีหมู นี่หมูใช่ มันจะเป็นน้ำเดียวกับก๋วยจั๊บยวน แล้วก็เป็นสามชั้นนะ แต่จริงๆเมื่อคืนน่ะผมแอบออกมากินรอบนึงแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย ใส่แค่พริกนี่อร่อยเลยนะทุกคน เพราะว่าน้ำเขาเจ้มจนมาก เมื่อวานอ่ะผมแอบมากินแล้วนะตอนคืน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ จริงๆอ่ะน้ำเขาเข้มข้นมากนะทุกคน คือเราใส่แค่พริกป่นแล้วก็ ใส่น้ำปลานิดนึงอ่ะคืออร่อยแล้วนะสำหรับผมก๋วยจั๊บที่นี่อร่อยครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ นะครับทุกคนแล้วก็มาจอดแวะพักนะครับที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากแต่ก็อยู่หนึ่งใน list นะครับผมที่แนะนำกันมานะครับ ตัวร้านก็ตกแต่งนะครับประมาณสไตล์ประมาณนี้เลย อยู่ติดกับริมโขงเลยนะทุกคนข้ามจากตัวเมืองปากเซมานิดเดียว ก็จะเจอ ไปเดี๋ยวแวะเติมพลังเติมคาเฟอีนก่อนครับ อากาศร้อนมากเลยที่นี่ นี่ก็เป็นศาลหลักเมืองของที่นี่นะครับ แล้วก็วัดแรกที่เราจะมาแวะกันในวันนี้นะครับก็คือวัดหลวงนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ของปากเซเนี่ยแหละในแขวงจำปาสักนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำอะไรนะเซโตน แล้วก็จะเป็นแม่น้ำที่รวมไปกับแม่น้ำโขงนะครับเป็นแม่น้ำสองสีนะครับรวมกัน ไปก็เดี๋ยวมาไหว้สักการะที่นี่กันก่อนนะครับเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเนาะมาบ้านเขา ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับแล้วก็เดี๋ยวขอไหว้ศาลหลักเมืองแป๊บหนึ่งครับ เข้ามาภายในวัดแล้วนะครับ จริงๆก็เป็นวัดที่คนอาจจะไม่ได้นิยมมานะครับแต่เป็นวัดที่อยู่ในเมืองนะครับของปากเซวัดเก่าแก่ที่ผมบอกนะครับ เราก็เลยแวะมาดูแล้วก็มาไหว้เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเดินทาง ไปตรงอื่นนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นโบสถ์ของวัดแห่งนี้นะครับผม เป็นโดยรอบก็ ดูเงียบๆเหงาๆนะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็เห็นมีพระภิกษุสงฆ์ เป็นเณรเป็นพระหลายองค์อยู่นะ ไปเดี๋ยวผมว่าจะขอเข้าไป ไหว้พระด้านในนิดนึง ส่วนด้านหลังตรงข้างหน้าตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำเซโตนนะครับซึ่งจะไหลไปทางซ้ายมือไปรวมกับแม่น้ำโขงนะครับ ไปเดี๋ยวขอเข้าไปไหว้นิด ตอนแรกเหมือนจะ มีปัญหาเรื่องน้ำมันในประเทศลาวนะแต่ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับผม สามารถหาเติมได้ตามปั๊มปกติแล้ว เดี๋ยวมาแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ แล้วก็จุดหมายปลายทางนะครับตอนแรกเราไปแวะที่ ตลาดดาวเรืองนะครับแต่ว่าอากาศร้อนมากแล้วเหมือนของสดที่เป็นของแปลกๆเนี่ยมันเหลือน้อยมากที่เดินดูก็เลยไม่ถ่ายดีกว่าแล้วเดี๋ยว ค่อยกลับหาเวลากลับไปถ่ายอีกทีนึงตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ปราสาทวัดพูนะครับผมซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่สำคัญสำหรับปากเซถ้ามาก็ต้องแวะไปถ่ายรูปไปดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าปราสาทหินจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขอเดินทางจากตัวเมืองปากเซเดินทางไปประมาณ55นาทีครับ สำหรับที่นี่นะครับ เน้นย้ำนะว่าต้อง ทางร้านเช่ารถเน้นย้ำนะต้องใส่หมวกตลอดเวลานะครับเพราะว่ามีเจ้าที่ตามแยกเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ขับในตัวเมืองก็หลายจุดนะเขาก็สังเกตนักท่องเที่ยวนะต้องใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับทุกคนเราก็เดินทางมาถึงที่ปราสาท วัดพูนะครับผมปราสาทหินวัดพูนะ ก็ที่นี่จะมีค่าเข้านะครับ 10,000 กลีบนะครับต่อคนครับ ก็มอเตอร์ไซค์เราก็มาจอดตรงนี้ที่นี่เน้นย้ำนะครับที่ลาวยังไงก็ ล็อกล้อนิดนึงที่ใต้เบาะเขาจะมีโซ่ล่ามมาให้นะเพราะว่าเจ้าของ รีสอร์ทก็เตือนนะเรียบร้อยนี่หายกันบ่อย ก็ล็อกให้เรียบร้อยครับแล้วก็จะเป็นทางเข้าครับอยู่ด้านหน้าเรา เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ว่าเป็นยังไงบ้างครับเส้นทาง
เส้นทาง
มือชาไหม
มือชาขับรถบอกเลยขับรถมือชา
ตูดชาเลยไหม
ไม่ธรรมดาเส้นทาง
แล้วคนนี้เป็นไงบ้างครับการเดินทางครั้งแรก
อ๋อธรรมดาครับ
เมื่อยไหม เห็นเราห้าวอะขี่โดดไปโดดมากระเด้งไปเด้งมา
แต่ว่ามัน
สั่น บอกได้เลยว่า
แต่จริงๆอ่ะ
รถที่นี่สั่นทั้งตัว
แต่จริงๆเพื่อนๆที่เขาดูเนี่ยเขาอยากดูพี่กิ้งนะ
สั่นยันหมอย
กิ้งโชว์หน่อย
อย่าดูกู ไอ้เหี้ยโรงพยาบาลกูยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
ไม่ก็โยนลงน้ำไปเลยรักษาในน้ำ
อ๋อใช่แบบปลา
การเดินทางมาที่นี่นะครับก็ใช้เวลาเดินทางจาก ตัวเมืองปากเซนะครับเดินทางมาที่นี่ด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ50นาที เส้นทางก็ไม่ถึงกับแย่มากนะแต่เป็น2เลนสวนแต่ทางก็ไม่ได้แย่เหมือนที่ไป หลวงพระบางอะไรอย่างนั้นจะหลุมค่อนข้างเยอะเป็นทางเลนสวนเหมือนกันแต่ว่าที่นี่ถนนดีนะขี่ง่ายอยู่แต่พอใกล้ๆอาจจะถึงอาจจะมีช่วงหนึ่งที่จะ เป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึงแต่ว่าขี่ไม่ยากครับเข้ามอเตอร์ไซค์ก็มาได้ครับ ไปเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูปราสาทหิน นะครับว่าความสวยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับผม แล้วก็
คนละ50,000ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้จะต้องเสียค่าปีนะครับ ก็คือตั๋วเนี่ยแหละครับเข้าภายในอาคารนะครับ
อ๋อเหี้ยนี่เลขสอง
เข้าไปในที่เที่ยวปราสาท หินวัดพูนะครับก็จะเสียค่าเข้าคนละ100 บาทนะครับก็คือ 50,000 กลีบเงินลาวนะครับไปเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน ไปครับ ไปครับผมทางพี่พนักงานบอกเดี๋ยวจะมีรถรับเราเข้าไปนะ
ค่าเข้าเท่าไหร่เมื่อกี้
ค่าเข้าคนละ50,000 กีบบอกเขาไปแล้ว
ไม่บอกอ๋อ
50,000 กีบก็100 บาทนะ
100 บาทไง ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรถนะครับมันจะมีรถพาเข้าไป นี่จะมีป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปครับเดี๋ยวไปขึ้นรถกัน มาแล้วทุกคนรถที่รับนักท่องเที่ยวนะครับก็มาแล้วเจ้าหน้าที่เขามาแล้วตอนแรกหาอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ไปไหน เราก็ต้องขับขึ้นไปบนเขานะครับ จะเป็นด้านหน้าบนนู้นนะครับ ตอนแรกยังคิดอยู่นะว่าต้องเทคกิ้งขึ้นไปหรือเปล่าต้องเดินไหมดีเขามีรถรับแต่คงต้องเดินบ้างบางส่วนนิดหน่อยนิดนึงแหละผมว่าไปเดี๋ยวขึ้นไปดูพร้อมกันครับทุกคน ไปครับเดินทางกันเดินทางกัน
ไอ้ยานี่ก็เอาไม่อยู่กัน
โอ้แต่วันนี้ที่ลาวอากาศร้อนมากนะทุกคน เดี๋ยวลองขึ้นไปใกล้ๆเขาอาจจะเย็นขึ้นต้องลุ้น
เย็นดี
เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
แต่ลมดีแล้ว ไปทุกคนก็อย่างที่บอกนะมันจะมีจุดที่เขามาจอดแล้วก็รถไม่สามารถเข้าได้แล้ว เราก็ต้องเดินขึ้นไปต่อนะครับไม่รู้ไกลไหมนะแต่ดูทางแค่เริ่มต้นนี่ก็ไกลอยู่นะ ก็ถ้ามาก็มาผมว่าสักช่วงบ่ายสอง บ่ายสามน่ากำลังดีนะถ้าเที่ยงเที่ยงนี้น่าจะเปรี้ยงเลยนะ แต่ตอนนี้ที่ผมมาก็บ่ายโมงครึ่งแล้ว ดีมันก็เป็นแดดหุบบ้าง ร้อนบ้างสลับกันไปนะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป กันต่อครับ ครับทุกคนผมก็เดินมาถึง ใกล้บริเวณปราสาทหินวัดพูแล้วนะครับ ผมไม่รู้นะแต่ในกล้องอะน่าจะไม่เห็นเลยนู่นเลยข้างบนอะมีคนขึ้นไปด้วยนะแต่ยังไม่รู้นะว่าเขา ขึ้นจากทางไหนนะ หรือมันก็ต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ถ้าเดินก็คิดอยู่นะว่าจะขึ้นไปไหม เพราะว่าค่อนข้างสูงเลยนะข้างบนนะแต่คิดว่าถ้าได้ขึ้นไปคงจะสวยน่าดูแต่เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ กันก่อนนะให้ทุกคนได้ดูกันก่อน ทุกคน แต่ก็ จากที่มาก็ ยังไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรมากนะแต่ก็ใหญ่อยู่แต่คือเราเคยไปนครวัดอะไรอย่างเงี้ย คือมันใหญ่กว่านี้เนาะยิ่งใหญ่กว่านี้ก็เลยที่นี่ก็ยังเฉยๆนะแต่เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อน อาจจะว้าวกว่านี้ นี่ครับปราสาทหินวัดพูนะครับ โบราณสถาน แห่งที่สองของประเทศลาวนะครับผม ในแขวงจำปาสักนี้นะครับผม ก็ เป็นโบราณสถานที่ถูก รักษาไว้นะครับโดย ยูเนสโกนะครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกกันนะครับผมก็มีการบูรณะดูแลกันอยู่ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสมาดูกันนะครับ นี่ ก็จะมีอย่างที่ผมบอกซ้ายขวานะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไหมนะแต่ยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวเข้าไปเราก็เลยยังไม่กล้าที่จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ ด้านหน้านะครับก็จะมีบันไดให้ปีนเดินขึ้นไปนะครับผมก็เดี๋ยว ลองไปดูว่าเราจะได้ขึ้นไปไหมนะครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะขึ้นไปไหม ทุกคน เข้าไปดูข้างในกันตอนแรกไม่กล้าเข้านะแต่ว่า มีนักท่องเที่ยวนำเข้ามาแล้วก็เลยตามเข้ามา ไปดู บรรยากาศภายในกัน ก็เป็นเหมือน โถงแต่ว่าไม่มีหลังคานะ แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ก่อนมีไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสภาพนี้แหละดั้งเดิม ไปเดินไปเรื่อยๆครับลองไปดู เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน นี่ ข้างในนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นโล่งๆอ่ะทุกคนเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็มี เป็นโบราณสถานตั้งอยู่ เนินเขานะ แล้วเดี๋ยวเราถ้าไหวเราจะ เดินขึ้นบนเขาไปกันครับว่า เป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศจากโดรนให้ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวจะโดรนขึ้นบินแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศที่นี่ให้ทุกคนได้ดูด้วยกันครับ นี่นะทุกคนเราก็เดิน ขึ้นมาบนเขาเขานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูว่ามีอะไรอีกไหมแต่ก็ลองเดินขึ้นมาแต่ว่าถ่ายรูปสวยอยู่นะทุกคนตรงนี้ ถ่ายรูปสวยอยู่ ถ้าจังหวะคนไม่มีนี่ แวะถ่ายรูปสวยเลยตรงนี้ ก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มานะผมเห็นนะก็เป็นคนไทยกับคนจีนเนี่ยของชาติ ที่มากันเยอะ ก็เจอเพื่อนๆชาวไทยเยอะเหมือนกัน ก็บางคนก็ทักกันบางคนก็ไม่ได้ทักกัน ไป เหนื่อยเหมือนกันนะ นี่ตรงนี้โพรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยอยู่นะ เอาเรื่องเลยนะทุกคน เดินยากเหมือนกันเพราะ ตัวบันไดที่เหยียบขึ้นไปที่หินที่เขาทำ มันชันเนาะพี่หนุ่ย
ชันสัตว์เลยแหละ
เดินโคตรยากเลย
มึงไงท้องมามึงตายอ่ะ
ถ้าคนสูงอายุคือขึ้นไม่ได้อะผมบอกเลย
ขึ้นได้แต่มึงเกาะไปอย่างเงี้ย
ขึ้นยาก นี่ทุกคนดูดิ มันแบบชันมากอะแล้วสูง ไปสาวๆเขาก็รอข้างล่างกันนะทุกคนนี่ก็เป็น ชายหนุ่มโฉดฉกรรจ์ จะอาสาพาขึ้นไปถ่าย ให้ทุกคนดู กล้องผมไม่ได้เสียนะเสียงฟู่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 เนี่ยเหนื่อย นี่พี่หนุ่ยลองเดินขึ้นให้ดูหน่อย
มันต้องเนี่ยเอามือ
ต้องระวังอ่ะ พร้อมร่วงเลย ไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกคนเดี๋ยวถ้าถึงจุดที่มันสุดแล้วหรือไฮไลท์สวยๆเดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะ โอเคครับทุกคนเราขึ้นมาถึงจุดที่ เป็นจุดสำคัญของปราสาทหินวัดพูแล้วนะครับผมก็จะเป็นโบสถ์เก่านะครับซึ่งมีพระประธานอยู่ในโบสถ์นะครับ นี่ครับทุกคน อยู่ด้านหน้าเรานะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปไหว้สักการะสักหน่อย สวยมากเลยนะทุกคน ดูมีมนต์ขลังอะถ้ามาเย็นๆนี่น่ากลัวอยู่นะ ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ ทุกคน นี่ครับบรรยากาศภายในโบสถ์นะครับเป็นโบสถ์เก่า ก็สิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นมาก็คือจะเป็นหลังคานะครับที่เพิ่งสร้างมาบัง องค์พระนะครับแล้วก็ ด้านในก็คงยังเป็น ตัว สถาปัตยกรรมเก่านะครับ มานี้ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระ สักแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวไปถ่ายจุดไหนต่อ ถ่ายให้ดูครับ นี่นะทุกคนก็เป็นบริเวณโดยรอบของโบสถ์นะครับที่ ก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่ก็ยังมีองค์การยูเนสโกคอยดูแลบูรณะอยู่นะ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบครับ
ผมอยากได้รูปนู้นรูปหนึ่งอะนู้นน่าจะสวยวะ
ไปดิลองไปดู นี่นะทุกคนโดยรอบ ก็จะประมาณนี้ ข้างหลังนี่เป็นโกฏเหรอ น่าจะเป็นโกฏหรือเปล่า นี่นะที่ผม สงสัย ว่าเป็นโกรธหรือว่าเป็นอะไร ไม่แน่ใจอะทุกคน แต่ผมคิดว่าใช่นะสำหรับตัวผม ก็จะมีเหมือน เลขคศพุทธศักราชอยู่นะ สวยดีทุกคนแล้วพอขึ้นมาก็เริ่มเย็นแล้ว เริ่มมีลมหน่อยแต่ข้างล่างเนี่ยร้อนมากเลยนะ ข้างล่างอะร้อนมากเลยนะทุกคนแต่พอเราขึ้นเดินขึ้นมาเรื่อยๆตรงบริเวณโบสถ์เก่าเนี่ยคือเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มดีแล้ว โดยรอบก็ประมาณเนี้ยทุกคน นี่นะทุกคน <coughs> ถ้าขึ้นมาบนนี้มาดู ตัวปราสาทหินวัดพูเสร็จนะครับตอนเราจะลงนี่บนนี้ภาพสวยมากเลยนะทุกคน เราจะเห็นวิวข้างล่าง ปราสาทข้างล่างเห็นแบบชัดๆเลย วิวสวยมากทุกคน นี่ สวยนะทุกคน นะครับด้านล่างที่ เรา ปีนกันขึ้นมาเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นนะครับเดินขึ้นมาเรื่อยๆ สูงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนวิววิวเลยขา นี่ ก็เป็นบรรยากาศ ถ้ามาเย็นๆผมว่าสวยเลยนะแต่รู้สึกว่าเขาจะปิด 5:30 นะที่นี่ ไปครับทุกคนจบแล้วตรงนี้ ที่ปราสาทหินวัดพูตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันต่อนะครับคือวัดภูสะเล่านะครับก็คือวิ่งกลับไปทางเดิมนี่แหละจริงๆอ่ะเราจะแวะก่อนก็ได้นะแต่ว่า เราอยากไปตอนเย็นเพราะว่าตรงนั้นอ่ะจะสวยมันจะเห็นแม่น้ำโขงแล้วส่วนใหญ่เขาจะไปนั่งดูแบบพระอาทิตย์ตกกันนะครับเป็นช่วงซันเซ็ตอะไรตอนเย็นๆกันค่อยไปก็เลยมาที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยว ขากลับเราค่อยแวะไปวัดภูสะเล่านะครับ จะได้เห็นบรรยากาศสวยๆนะครับเป็นวัดที่อยู่บนเขาเหมือนกันแล้วก็มีองค์พระใหญ่มากนะครับอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปที่นั่นกันต่อครับที่นี่ก็จบเรียบร้อยแล้วครับ